ว่ากันเนาะอ่ะพี่โอมพี่ดีปิดท้ายให้อีกทีค่ะ ทั้งหมดเลยของทุกคนอ๋อยังไม่ได้บอกเลยว่าชอบโชว์ไหนของใครที่สุด
ครับ
พี่โอมชอบโชว์ของใครที่สุดคะวันนี้
เพลงอะไรด้วย
อ๋อใช่เพราะเขามีสองเพลงกัน
ไทย
จริงๆก็มัน ถ้าจะให้ดูหน่อยคงต้องดูอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเอาจากวันนี้เนี่ย
วันนี้ค่ะวันนี้
วันนี้ผมให้โชว์ของเต๋า
ให้โชว์ของเต๋าว้าวขอเหตุผลค่ะขอเหตุผล เพลงอะไรคะ
น่าจะใช้คนหนึ่ง
ชายคนหนึ่ง
นะครับคือไอการเปลี่ยนแนวดนตรีไม่เกี่ยวนะครับแต่ผมให้ความคือทุ่มสุดตัว
ค่ะ
ลงสุดตัวของเต๋าอันนั้นคือในการพยายามร้องให้ ไปรอดกับดนตรีที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับแล้วอย่างนึงคืออันนี้จริงๆพลังที่เต๋าทุ่มลงไปในเพลงนี้มันพอที่จะรันโชว์แล้วแหละ นะครับแต่ว่าน่าจะต้องดีกว่านี้นะครับเพราะเรายังต้องพยายาม control เสียงให้ได้นะครับ
จริงๆพี่โอมชอบบีบอย
เนี่ยเห็นไหมนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าความทุ่มเททั้งหมดเนี่ย คนดูสัมผัสได้ ใช่ไหมถ้าคิดว่าตัวเองร้องดีแล้วชิลไม่ทุ่มเทคนดูเขาก็สัมผัสได้เหมือนกันนั้นอาจจะไม่ต้องร้องดีมากเท่าไหร่ในตอนแรกๆที่คนเอาใจช่วยแล้วเห็นความทุ่มเทเนี่ยก็ชนะใจคนได้เหมือนกัน พี่ดีค่ะ
เอาแบบเป็นกลางได้ไหม
เป็นกลางค่ะ
ชอบของไทย
ค่ะ
อันนี้เป็นกลางแน่นอนเพราะมันมีอยู่เพลงเดียว แล้วก็ไม่ได้แข่งอะไรกับใครด้วยนะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่ บอกว่าชอบของไทยเพราะว่ามัน ทั้งหมดเนี่ยมันนิ่งอยู่กับอารมณ์เดิมตั้งแต่แรกจนตั้งแต่ต้นจนจบ
Continue
มันถึงได้พา
อารมณ์
ครูบาอาจารย์บ่อแตกกันไป ได้ไอ้ตรงนี้สำคัญที่สุด